สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นในส่วนของ SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มือใหม่ดูได้ มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว วันนี้ก็เป็นคิวของ BTS นะครับ อ่า แล้วผมจะตัดสินใจซื้อ BTS หรือเปล่า ผมดูยังไงนะครับ ปกติผมก็จะดูในส่วนของพื้นฐานนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ ถ้ามันโอเคทั้งคู่นะครับ อ่ะ ผมก็มั่นใจที่จะซื้อนะครับ เพื่อจะเล่น อ่า เก็งกำไรหรือเล่นรอบอะไรไปก็ดูในส่วนของกราฟเทคนิคกับพื้นฐานอีกทีนึงนะครับ อืม ก็พื้นฐานผมดูอะไรบ้างนะครับ พื้นฐานผมก็จะดูอยู่สองอย่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของงบการเงินนะครับ งบการเงินก็ดูไม่ยากก็สามารถเข้ามาที่เว็บ set dot or dot th ได้เลยนะครับ แล้วก็ search ไปที่หุ้น BTS นั่นแหละนะครับ อันนี้ผม search เข้ามาละ อ่า เดี๋ยวผมกด search เข้าไปใหม่นะครับ BTS กดปุ๊บ แล้วก็กดอย่างนี้ คลิกเข้าไป อ่ะ หุ้น BTS ก็จะโผล่มานะครับ พอหุ้น BTS โผล่มาปุ๊บ ทีนี้เราก็สามารถดูในส่วนของงบการเงินได้ละนะครับ อ่า แล้วนอกจากงบการเงินก็จะไปดูในส่วนของเรื่อง อ่า ธุรกิจได้ด้วยนะครับ ก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์เลยนะครับ ในส่วนของธุรกิจก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์ จากนั้นมันจะบอกเว็บไซต์ให้เรานะครับ ว่าเว็บไซต์หลักของ BTS เว็บอะไรนะครับ ก็กดไปนะครับ เว็บนี้เลย อ่า พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ทีนี้ อ่า เราอยากรู้ว่า BTS เขาทำอะไรบ้างนะครับ นอกจากรถไฟฟ้าใช่ไหมนะครับ ก็กดไปที่ธุรกิจของเราแล้วกดที่ภาพรวมธุรกิจนะครับ ก็จะเห็นว่าธุรกิจเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมฮะ ก็สามารถที่จะไปอ่านรายละเอียดในเว็บได้เลยนะครับ
คุณอาจจะคิดว่า
อ่า แต่จริงๆอ่ะเขาก็จะมีสรุปใน
คุณรู้จักธุรกิจภายใต้ บี ที เอส Group แล้ว
เว็บเซตดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วล่ะว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับเขาประกอบสี่ธุรกิจหลักนะครับคือหนึ่ง
แต่นั่น ยังไม่ใช่ทั้งหมด ปัจจุบันเราคือผู้นำการให้บริการระบบขนส่งมวลชนทางราง
ธุรกิจระบบขนส่งมวลชน อันนี้ชัดเจนนะครับ
แต่เรา
เป็นรถไฟฟ้า BTS
ไม่หยุดอยู่แค่นั้น
ที่ อ่าถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือเคยไปเคยไปกรุงเทพก็ น่าจะได้ใช้บริการนะครับโดยเฉพาะคนอยู่กรุงเทพก็น่าจะใช้บริการ
บี ที เอส Group มุ่งมั่น ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนผ่านการผสานกำลังของ
เป็นประจำ นะครับ
สาม กลุ่มธุรกิจหลัก
อันนี้เป็นธุรกิจหลักและก็เป็นรายได้แบบ
Move Mix
หลักๆเลยอะนะครับก็คืออันนี้นะครับแล้วจากนั้น
และ Match เริ่มกันที่ Move
ธุรกิจ รองลงมานะครับ
ท่ามกลางความแออัดของมหานคร
นอกจากรถไฟฟ้าก็จะเป็น
เรามีจุดมุ่งหมายที่จะพาคุณเดินทางไปยังที่ต่างๆ
สื่อโฆษณา นะครับ
ด้วยความปลอดภัยและสะดวกสบาย
สื่อโฆษณาก็ประมาณอ่า พวกโฆษณาต่างๆที่แปะตาม
และในอีกห้า ปีข้างหน้าการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนจะทำให้เราสามารถ
รถไฟฟ้าบี ที เอสหรือว่า
move ทุกคนไปได้ไกลกว่าเดิม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำ
ตามตามในรถไฟฟ้าหรือว่าตามไอ้ตรงสถานีนะครับเราก็จะเห็นพวกโฆษณาต่างๆที่ติดอยู่เขาก็รับเป็นสื่อโฆษณา
ทางบก หรือแม้กระทั่งทางอากาศ โครงข่ายการเดินทางจะครอบคลุมมากขึ้น สาม เท่า
แล้วก็ธุรกิจอสังหา
นำไปสู่การเติบโตของจำนวนผู้โดยสารที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นสามเท่าเช่นกัน
ริมทรัพย์นะครับก็ น่าจะเป็นประมาณให้เขาเช่านะครับ
เชื่อมต่อพรมแดนทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคอย่างไร้รอยต่อ
เช่าขายของขายน้ำ อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ธุรกิจให้บริการนะครับก็อาจจะเป็น
และ เราเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก
บริการอื่นๆนะครับบริการอื่นๆที่
เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นของทุกคน
อ่า นอกเหนือจากสามอย่างนี้นะครับ
Mix กลุ่มธุรกิจที่เปิดมิติใหม่ให้กับวงการสื่อโฆษณาและการตลาด
โอเค ทีนี้
ด้วยเครือข่ายสื่อโฆษณา Out of Home ที่ใหญ่ที่สุด
เรารู้ละธุรกิจเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ
แล้ว
สามารถเข้าถึงผู้คนได้กว่าสิบล้านคนต่อวัน
มีหลายคนนะครับ มองว่าธุรกิจ บี ที เอส ดีมากเลยนะครับแต่ราคาหุ้น
พร้อมด้วยธุรกิจบริการการชำระเงิน
ไม่ขึ้นเลย
และโลจิสติกส์ที่มอบความสะดวกสบายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค
ราคาหุ้นไม่ขึ้นเลยแถมลงด้วยนะครับ
และเพื่อยกระดับธุรกิจไปอีกขั้น เราได้ใช้ฐานข้อมูลในทุกแพลตฟอร์มของเรา
ใช่ไหม เพราะอะไร
มาวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการสร้างสรรค์สินค้า
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทีนี้เราก็เรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมทีนี้เราก็ลองไปดูงบการเงินนะครับ
รวมทั้งบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น
เราไปดูงบการเงิน ก็
และสุดท้าย Match
โอเค อาร์ โอ อีต่ำกว่ามาตรฐานใช่ไหมปกติต้อง
คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ BTS Group
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะดีนะครับ
เติบโตมากยิ่งขึ้น
ส่วนใหญ่
เรา
รถไฟฟ้าก็มี
มองเห็นศักยภาพของพันธมิตรทางธุรกิจ
สินทรัพย์ ที่เป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะ
ที่จะสร้างเครือข่าย
เยอะนะครับแต่
เพื่อต่อยอดและส่งเสริมความแข็งแกร่ง
อาร์โอเอก็
เราจึง Match Partner
น้อยนะครับคือความสามารถในการทำกำไรในส่วนของสินทรัพย์น้อยแล้วก็
เข้าสู่เครือข่ายของเรา เพื่อให้เกิดโอกาสทางธุรกิจ
อาร์ โออี ก็
ที่เป็นไปได้อย่างไม่สิ้นสุด
ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อย แล้วก็ พี อี
มุ่งหน้าสู่ทุกโอกาสแห่งอนาคตร่วมกัน
สามสิบสี่ ถือว่า เยอะไปนะครับจริงๆมันควรจะอยู่ที่สิบนะ
ยินดีต้อนรับสู่
นะครับแล้วถ้าเราดูจากตาเปล่า
บีทีเอส Group
ดูราคาย้อนหลังก็ลงมาเรื่อยๆนะครับลงทุกปีนะครับสิบสาม เก้า เก้า แปด เจ็ดปัจจุบันเจ็ดนะครับ อ่าปันแต่ปันผลดูค่อนข้างที่จะสูงเนาะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนก็จะดูดูที่ปันผลเป็นหลักใช่ไหมครับ ดูที่ปันผลเป็นหลัก แต่ถ้าดูในอัตราส่วนทางการเงินอย่างอื่นนะครับอ่าอย่างรายรายได้เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีมีขาดทุนด้วยนะครับสองปีก่อนมีขาดทุนด้วยนะ นะครับ อ่าหลายคนก็คงมอง ของงบ เก้าเดือนเขาบวกใช่ไหมจากตอนแรกที่ติดลบก็ก็อาจจะมองว่า เฮ้ยมันดีนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆอะภาพรวมอะมันไม่ดีนะภาพรวมมันไม่ดีนะครับมีติดลบมาติดลบมาก็ถ้าจะดีดีปีเดียวมันก็ชดเชยกับสองปีที่มันติดลบไม่ได้หรอกนะครับเวลามันดีอะมันต้องดีสม่ำเสมอ แล้วหุ้นประเภทนี้เป็นหุ้น จริงๆอะมันควรจะเป็นหุ้น <laughs> มันเป็นหุ้นสาธารณูปโภคใช่ไหมแล้วมันควรจะเป็นหุ้น growth stock นะจริงๆมันควรจะต้องเป็นหุ้น growth stock นะครับแต่มัน growth ไม่ได้ นะครับ growth ไม่ได้เพราะอะไรใช่ไหมฮะอ่ะก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันหลังจากคุยดูกราฟเสร็จนะพอดูอัตราส่วนทางการเงินปุ๊บมันก็ไม่น่าประทับใจเลยอ่ะผมคือผมมองคือมองธุรกิจอ่ะโอเคธุรกิจโอเคผูกขาดเลยแหละนะครับธุรกิจโอเคมากเลยนะสำหรับผมอ่ะผมว่าธุรกิจนี้โอเคมากนะครับแต่พอมาดูในส่วนของ อัตราส่วนทางการเงินคือมันไม่ดีอ่ะ นะครับกำไรก็ไม่ดี อาร์ โอ เอ ก็ไม่ดี อาร์ โอ อี ก็ไม่ดี พี อี ก็เวอร์ไปนะครับมาตรฐานอยู่ที่สิบใช่ไหมอันนี้สามสิบสี่มันไม่ใช่หุ้น cycle นะครับถ้าเป็นหุ้น cycle เนี่ย พี อี อ่ะอาจจะไม่ต้องดูอะไรมากก็ได้เพราะว่ามันโตไว ใช่ไหมฮะมันโตแบบ ปีนี้นึกจะ โตเวอร์ก็โตได้เลยแต่หุ้นประเภทอ่าอย่างของ บี ที เอส เนี่ยนะครับเป็นพวกขนส่งใช่ไหมฮะมันโตไวไม่ได้หรอกนะครับมันต้องโตแบบสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่โตแบบนี้ใช่ไหม บางทีก็จะอ้างเรื่องโควิดใช่ไหมฮะก็ โอเคผมว่ามันไม่ใช่แค่โควิดแหละ <laughs> มันมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผม วิเคราะห์เอาไว้นะครับอ่าทีนี้นะครับก็มาดูในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับกราฟเทคนิคดูระยะยาวก่อนเลยนะครับ อ่า ดูในส่วนของกราฟเทคนิค ก็ ระยะยาวเป็นขาลงนะครับมีสัญญาณขายมาตั้งแต่ ตอนสิบบาท นะ สัญญาณขายสุดท้ายของ time frame เดือนตอนสิบ สิบบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีสัญญาณซื้ออีกเลยนะครับใครไปซื้อเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ใครจะไปซื้อนะครับใครดูเทคนิคอ่ะ แล้วใช้กราฟระยะยาวช่วยอ่ะไม่ซื้อนะครับ หุ้นดูกราฟ day ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันควรจะต้องดูกราฟสำหรับผมนะสำหรับผมละกันนะครับสไตล์ผมผมจะดูกราฟ week กับ time frame มันเป็นหลักนะครับเพราะผมมักจะเล่นรอบไงเล่นรอบใหญ่ๆนะครับ อ่าแบบเนี้ยเราก็รู้แล้วมันลงลงยาวนะครับยังไม่มีทีท่าจะขึ้นนะครับในอ่าสัญญาณซื้อเนี่ยยังไม่มีนะครับกราฟเทคนิคเอาไว้ดู insight นะนะครับว่ามันอนาคตมันจะมีอะไรดีๆอะไรใหม่ๆไหมหรือมีความคาดหวังอะไรไหมดูใช้ดู demand supply ที่เราไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่า นะครับมันก็สามารถพอร์ตมาเป็นอ่าคณิตศาสตร์ให้เราละนะครับผ่านกราฟเทคนิคนะครับก็เป็นว่า supply มากกว่า demand นะครับคือแรงขายเยอะ แล้วก็ยังเยอะไปอีกทั้งปีนะครับปีสองห้าหกหกก็ไม่อ่าผมวิเคราะห์ดูแล้วจากกราฟไม่ฟื้นนะ ยังไม่ฟื้นนะครับ กราฟ week ก็ คือลงแบบนี้ก็ไม่ฟื้นนะทั้ง time frame week time frame month นะครับ อีกสามเดือนก็ไม่ไหวนะครับ สิ้นปีก็ยังไม่ไหวนะครับอันนี้ต้องมา ประเมินกันอีกทีตอน ทำคลิปปีหกเจ็ดแล้วกันนะครับ บี ที เอส หกปีสองห้าหกหกผมมองว่าไม่โอเคกราฟเทคนิคคือแย่มากเลยนะครับแรงขายยัง ยังโหดอยู่นะนะครับคือ เจ้าเขายังไม่เก็บของอะนะครับเนี่ยดูกราฟก็รู้แล้วว่าเจ้ายังไม่เก็บของนะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับสำหรับกราฟเทคนิคของ บี ที เอส นะครับทีนี้เราก็มาสรุปกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจก็ดูดี แต่ทำไมอ่าราคา ไม่ขึ้นแถมเป็นขาลงอีกนะ อย่างแรกนะครับ จริงๆผมดูกราฟเทคนิคอะกับงบการเงินผมก็จบแล้วนะครับจริงๆแล้วอะคือไม่เอาละ บี ที เอส แต่ว่าโอเค เราทำคลิปใช่ไหมฮะเราก็ต้องอ่ะลึกขึ้นกว่านี้ หน่อยนะครับไปหาคำตอบกันใช่ไหมฮะ อย่างแรกคือ อ่าเราสามารถเช็คจากงบการเงินได้นะครับว่า ผู้ถือหุ้นสิบรายแรกเป็นใครบ้างใช่ไหมหลักๆหน้านี้ผมก็จะดู free float เป็นหลักนะครับ free float หุ้นอยู่ที่รายย่อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือหุ้นอยู่ที่พวกเราเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าหุ้นมันจะขึ้น รายย่อยต้องเป็นคนพาขึ้น ใครที่อยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่ง ต้อง ฝรั่งกับกองทุนต้องช่วยซื้อกันซื้อใช่ไหมหุ้นถึงจะขึ้น ใช่ไหมต้องเป็นรายใหญ่ซื้อใช่ไหมหุ้นถึงถึงจะขึ้น แต่ตอนนี้หุ้นมาอยู่ในมือรายย่อยรายย่อยขึ้นนิดขึ้นหน่อยก็ขายแล้วใช่ไหมครับ คือรายย่อยไม่ได้สามัคคีกันหรอกคือไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันอะนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันขึ้นไม่ได้นะครับคือแล้วรายใหญ่ไปไหนหมดก็คือรายใหญ่เขาขายทิ้งอะนะ รายใหญ่เขาให้รายย่อยถืออะเพราะ อ่ะในมุมมองของผมนะครับ คือเขามองว่า บี ที เอส อ่ะ มันเป็นหุ้น ยังไม่มีอนาคตนะครับยังไม่มีนะไม่ใช่พูดไม่ได้หมายถึงว่า มันจะไม่มีตลอดไปนะครับจริงๆอ่ะ บี ที เอส อ่ะมันเป็นหุ้นมีอนาคตนะ สำหรับผมอ่ะผมมองอ่ะแต่ มันอยู่ <laughs> มันอยู่แบบ เออ กลัวจะกลัวจะพูดแรงไปนะครับมันมันอยู่ในประเทศเราเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อสิบปีเนี่ย บี ที เอส อ่ะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อสิบปีผมยังเรียนหนังสืออยู่เลยผมยังสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะสิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าปีที่แล้วผมยังเรียนหนังสืออยู่ มหาลัยอยู่เลย นะครับปีหนึ่งปีสอง บี ที เอส ก็มีเท่าไหน ปัจจุบันก็มีเท่านั้นน่ะ นะครับผ่านมาสิบกว่าปีมันควรจะโตขึ้นใช่ไหมครับ มันควรจะโตขึ้นใช่ไหม มันควรที่จะวิ่งมาถึงเชียงใหม่แล้วอะกรุงเทพมันควรที่จะ สร้างมาจนถึงเชียงใหม่แล้วอะ อ่ะอย่างน้อยๆควรจะกรุงเทพวิ่งมา บี ที เอส มันต้องวิ่งมานครสวรรค์ให้ได้แล้วอะ แล้วผ่านมาเกือบสิบห้าปีเนี่ย ก็วิ่งอยู่ที่เดิมในกรุงเทพที่เดิมเหมือนเดิม ใช่ไหม อาจจะขยายแค่เพิ่มในส่วนของกรุงเทพแต่ คุณข้ามปริมณฑลได้หรือยังคุณมันต้องข้ามมานครสวรรค์ได้แล้วนะ ใช่ไหมครับ ไปได้ไหม สิบกว่าปี อ่ะมันก็กลายเป็นว่ามันก็ขายฝันน่ะนะครับ หุ้นมันขึ้นมาเพราะเพราะมันฝันว่า คนเขาฝันว่ามันจะโตไง ใช่ไหมครับมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเมื่อจากเมื่อก่อนอ่ะจากราคาบาทหนึ่งอ่ะตั้งแต่มันสร้างมา ใช่ไหมตั้งแต่ยังไม่ยังรถไฟฟ้าในกรุงเทพยังไม่มีเลยนะครับแล้วมันก็โตมาจนพอรถไฟฟ้าในกรุงเทพเริ่มมีก็ขึ้นมาสามบาทสี่บาทใช่ไหมครับแล้ว อ่ะ ก็จะสร้างให้รถไฟฟ้าก็มีโครงการจะสร้างรถไฟฟ้าให้ไปที่นู่นที่ไปที่นี่ให้เป็นทั่วทั่วทั่วประเทศเลยคนก็หวังใช่ไหมครับอ่ะมันก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา คือตอนเนี้ย มันเป็นอดีตไปแล้วเนาะนะครับ อ่ะตอนนี้อันนี้คนคนหวังมาใช่ไหม นะครับแล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับอ่ะที่มันขึ้นมาถึงสิบกว่าบาทจริงๆผมก็ยังงงว่ามันขึ้นมาได้ยังไงอาจจะเอาเป็นว่า นักลงทุนเข้ามาซื้อรายใหญ่เข้ามาซื้อ เพราะหวังว่า มันมีช่วงหนึ่งอ่ะ อี อี ซี ใช่ไหม นะมี อี อี ซี ที่เขาจะขยายอ่า อี อี ซี อาจจะไปถึง หลายๆประเทศนอกจากเอ้ยไม่หลายๆประเทศว่าหลายๆจังหวัดนอกจากปริมณฑลนะครับ ก็คาดหวังว่าเออรถไฟฟ้าจะสร้าง ในเขตที่มันนอกเหนือจากกรุงเทพเพราะก็หวังกันนะมันจะขึ้นไป ใช่ไหมครับแล้วสุดท้าย มันก็ รอจนท้อใช่ไหม เหมือนเดิมนะครับผ่านมาสิบกว่าปีประเทศไม่มีอะไรเลยนะ รถไฟฟ้า นะครับ แล้วมันจะโตได้ยังไง นะครับจริงๆมันดีมากนะ ถ้าสามารถขยายไป เชียงใหม่ได้ไปเชียงรายได้ ผมว่าราคามันเวอร์มากราคามันจะขึ้นไปเป็นร้อยผมว่านะราคามันจะแบบโอ้โหมันจะเป็นหุ้นแบบ หุ้นแบบที่โตได้แบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับแต่ มันก็เป็นได้แค่ฝันนะนะ นะครับไม่รู้ว่าอ่า ผมเกิดชาตินี้ผมจะได้เห็นรถไฟฟ้ามาไปถึงเชียงใหม่ บ้านผมหรือเปล่านะ นะครับถ้าไปถึงเชียงใหม่อ่ะเราก็อาจจะให้ได้เห็น บี ที เอส โตไปเป็น ร้อยบาท นะครับทีนี้ก็ไปลุ้นกันละกันกับรัฐบาลใหม่นะครับแต่ตอนนี้ timing มันยังไม่มานะครับ timing ยังไม่มาคนยังไม่เชื่อแล้วก็ หุ้นกันอยู่กันที่รายย่อยรายใหญ่เขาไม่เข้าอ่ะเขารู้แล้วล่ะว่า รัฐบาลทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า คือ บี ที เอส มันจะโตด้วยตัวเองไม่ได้ไงเข้าใจปะมันต้องมีการส่งเสริม จากทางรัฐบาลใช่ไหมครับ